สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่รักวันอาทิตย์ชิลๆนะคะ นั่งแบบว่าอ่านไพ่ชิลๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันวันนี้เอาชื่อ topic อะไรดีนะ เอาอย่างนี้ละกันค่ะ ตอนนี้นะคะเขามองคุณยังไง เรามาอ่านพลังงานของพี่ไพ่ทาโร่นะคะ ดูซิวันอาทิตย์ร้อนๆ อากาศร้อนๆแบบนี้ตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาส่องใจเขาแล้วก็ดูซิว่าไพ่อยากบอกเขาว่าเขาเป็นยังไง เขามองคุณแบบไหนเขามองคุณทำไม เรามาดูนะคะ พลังงานคือ โอ้ Seven of Swords ตอนนี้เขามองคุณยังไงล่ะคะ เขาอยากบอกว่า เขามองคุณน่ะ คุณแบบเหมือนแบบว่าคุณกำลังมีแผนการอะไรกับเขาหรือเปล่า คุณกำลังรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจ เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะ พลังงานหมายเลข7 Seven of Swords รู้สึกว่ามองว่าคุณน่ะไม่ชัดเจนกับเขา มีช้อยมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะแบบว่าผลักไสเขาออกไปจากชีวิตหรือเปล่านะ หรือว่าหากแม้ว่ามองอีกทีก็คือแบบคุณคิดว่าเขาดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขางอแงค่ะ แล้วก็มองว่าคุณน่ะอยากผลักไสไล่ส่งเขาออกไปจากชีวิต แล้วก็เหมือนแบบเขาไม่สำคัญ คนไม่สำคัญหรือเปล่าในชีวิตคุณ ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็แบบว่ารู้สึกแบบว่าเศร้าใจนะคะ พลังงานเลข7งอแงค่ะ คนเกิดราศีกรกฎคิดว่าเขากำลังจะโดนคุณทิ้งนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้2เหรียญเขามองคุณยังไงล่ะคะ เขามองคุณน่ะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินหรือเปล่าให้เขาช่วยไหม พลังงานคืออาจจะมีคนราศีกุม ราศีกรกฎกำลังมองว่าคุณอยากจะผลักไสไล่ส่งเขาออกจากชีวิต เพราะว่าคุณมีปัญหาติดปัญหา หากแม้ว่าคุณกำลังหมุนเงินอยู่ติดขัดเรื่องเงินเรื่องอะไรก็บอกเขาสิ เขาจะได้ช่วยคุณแก้ไข เขามองว่าคุณมีอีโก้เย่อหยิ่งเขามองว่าคุณมีอีโก้เย่อหยิ่งไม่อยากร้องขอความช่วยเหลือจากใครโดยเฉพาะเขา เขาก็เลยแบบว่าจะต้องแบบว่าจบกับคุณและคุณอยากให้เขาออกไปจากชีวิต เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง มันไม่ถูกต้องนะจ๊ะคนดี เขาอยากช่วยคุณแก้ไขนะคะ ตอนนี้หากแม้ว่าคุณกำลังดีลอะไรแล้วมันยังไม่โอเค มันติดขัดอยู่ เขาอยากช่วยคุณประสานงานให้มันผ่านไปได้นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินมีคนเกิดราศีกุมราศีกรกฎอยากช่วยคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงดูซิพลังงานคือ Ten of Cups 10 ถ้วย เขามองว่าคุณคือคนในครอบครัว เขามองว่าคุณคือแฟน คนรักที่ดี อย่าทิ้งกันเลยนะ พลังงาน 10 ถ้วย คนคนนี้อาจจะเกิดราศีตุล มีคนเกิดราศีตุลมองว่าคุณเป็นคนดีจิตใจดี แล้วก็อยากจะนำพาความสุขให้คุณ 10 ถ้วย เธอสวย เธอน่ารัก เขามองคุณดีนะคะ เขามองว่าเขาอยากเป็นที่พึ่งให้คุณ แล้วคุณล่ะ อยากพึ่งเขาหรือเปล่า หากแม้ว่าอยากพึ่งเขาก็บอกเขานะ อย่าแบบว่าปิดกั้นเขาหรือว่าอย่าแบบปิดบังสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง10ถ้วยคนคนนี้รักคุณจริงๆ แล้วก็ ห่วงใยเสน่หา แล้วก็คอยแบบว่าอยากจะมอบความสุขให้คุณนะคะ10ถ้วยคุณคือคนในครอบครัว แล้วก็เขาอยากบอกว่ามีปัญหาอะไรติดขัดในทันอะไรนะ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ เขาอยากทำให้คุณมีความสบายใจความสุขใจนะคะ ราศีตุลราศีกุม แล้วก็มีราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะเป็นความสุขในชีวิตของเขา คุณอาจจะเป็นคนที่คอยแบบว่าเป็นแสงสว่างนำทางให้หัวใจเขาที่จะมี passion ในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เรื่องงานเรื่องการแล้วก็เรื่องแบบว่าความรู้สึกเนี่ยเขายกให้คุณหมดเลยคนเดียวนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงอ้อง จบเลย The Lover สุดที่รัก คุณคือสุดที่รัก The Lover ราศีเมถุน คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนมิถุนายน คนเกิดเดือนมิถุนายน ตุลาคมนะคะ กรกฎาคม กุมภาพันธ์ มองว่าคุณคือแฟน คุณคือคนรัก เพราะฉะนั้นหากมันว่ามีปัญหาอะไร คนเรามันก็ต้องช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันใช่ไหมคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เขาอยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เขามีเนี่ย เขาก็อยากจะแบ่งปันมอบให้คุณอะไรที่คุณมีความสุข เขาก็คือความสุขของเขานะคะ พลังงานคือ The Lover เธอคือที่รัก เธอคือคนเดียว 10ถ้วยบวก The Lover คือคุณคือคนที่เขาอยากหมายมั่นปั้นมือ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่ามีปัญหาอะไรบอกเขาอย่าเก็บไว้นะคะ อย่าปิดซ่อน อย่าซ่อนเร้น อย่าแบบทำตัวลึกลับกับเขา เพราะว่าเขาเครียดเขาปวดใจ เจ็ดดาบมันทำให้เขาปวดใจนะคะ The Lover ตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอต้องรู้คือ เธอคือที่รัก เธอคือคนเดียวที่เราเสน่หามากๆนะคะ เขาอยากมอบทุกสิ่งอย่างให้คุณหมดเลย ความสุขทั้งกายทั้งใจ แล้วก็ความรู้สึกเนี่ย เวลาที่คุณเครียดท้อมีปัญหาใดๆเนี่ย เขาอยากจะบอกว่าเป็นคนปลดเปลื้องพันธนาการให้คุณนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไง Eight of Swords พลังงานของคนเกิดราศีสิงห์8ดาบ Eight of Swords เธอต้องปลดปล่อยนะ เธอต้องบอกมา เธอติดอะไร เธอแบบว่าต้องให้เราต้องการให้เราเป็นแบบไหน เธอต้องบอกมา อย่าเก็บไว้คนเดียว เดี๋ยวมันอกจะแตกตาย ตอนนี้พลังงานเขามองคุณคือชอบปิดบังซ่อนเร้น ปิดบังความทุกข์ไว้คนเดียว แล้วมันทำให้เขาทุกข์ไปด้วย พลังงานของคนคนนี้นะคะ ไม่อยากให้คุณทุกข์ใจเลย แล้วก็ไม่อยากให้คุณต้องแบบว่าแบกรับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ตามลำพังคนเดียวนะคะ ราศีสิงห์เสียใจทุกครั้งที่แบบว่าคุณทำตัวเหินห่างกับเขา แล้วก็เขาว่าเสียใจที่แบบว่าคุณไม่อยากรับความช่วยเหลือใดๆจากเขานะคะ คุณเหมือนจะหนีไปไหนก็ไม่รู้ หนีไปกับใครก็ไม่รู้ ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุลอยากบอกว่ารักคุณมากๆ กรกฎด้วยนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูซิเขามองคุณยังไงอะ อัศวินถือเหรียญเขามองคุณอยากออกเดินทางไปไหน เขามองคุณอยากเติบโต อยากออกเดินทาง อยากไปไหน อยากไปทำตามความฝันหรือเปล่า เขามองว่าคุณเป็นคนที่มี passion มีฝัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำ แล้วก็มันติดขัดเรื่องเงินอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเขาช่วยหาทางออกนะคะ ตอนนี้มีคนอยากช่วยคุณหาทางออกเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความสุข แล้วก็ passion เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่อยากทำตอนนี้ต้องมาเจอคุณละ อาจจะมีคนเดินทางมาเจอมาหาคุณวันนี้อาจจะมีคนมาเคาะประตูกดกิ้งก่องกิ้งก่องหน้าบ้านแบบว่าเปิดให้หน่อยสิมานั่งคุยกันสินั่งทำอะไรกันทานข้าวกัน มีคนทางไกลอยากเดินทางมาหาคุณ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ทำให้เขามีความสุข แล้วก็อยากจะแบบว่าส่งมอบความรักให้คุณนะคะ คนคนนี้อัศวินถือเหรียญอาจจะเป็นคนราศี ธาตุดินได้ก็อาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะโรง ปีมะเสงนะคะ ปีจอ ปีไก่ ปีขาน ปีหนู ปีงู ปีลิงได้นะคะ พลังงานคนคนนี้นะคะ ดูสิ ม้าของเขาเนี่ยเป็นใจ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีรถสวยๆ พาคุณไปนั่งรับกินลมชมวิว กินลมชมทะเลที่ไหนสักที่หนึ่ง ตอนนี้เขามองว่าคุณอยากออกเดินทาง แล้วเขาก็อยากจะเป็นสารถี เป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ อยากบอกว่าพาคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มันคือติดที่เรื่องเงินค่ะ เขายังไม่พร้อมเรื่องเงินที่จะแบบว่าพาคุณไปเปย์นะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณแบบว่า เขาอยากให้คุณนะแต่ยังให้ไม่ได้นะคะ ไปต่อนะคะ Devil พลังงานของคนเกิดราศีมังกร คนเกิดเดือนมกราคม พลังงานคนเกิดเดือนมกราคมนะคะ มองคุณสวยเซ็กซี่น่ารัก เธอสวยเซ็กซี่น่ารักแพรวพราวราวตากผ้าในชีวิตพี่ อย่าไปแพรวพราวราวตากผ้าในชีวิตใครนะ พลังงานตอนนี้เขามองว่าคุณครบหมดเลย แล้วเขาก็อยากจะคบคุณด้วย พลังงานคือ Devil มีคนแอบส่องแอบมองคุณ เขามองว่าคุณเนี่ยน่ารักอยากปีกวิเวก อยากบินเดี่ยว อยากโสด อยากแบบว่ามีชีวิตที่ดีใช่ไหม ไม่ได้ไม่ยอม คนคนนี้จะไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ เพราะว่าเขารักคุณ The Lover 8 ดาบรัก ไม่ยอมปล่อย10ถ้วย ทนไม่ได้ ถ้าเธอจะต้องไปเป็นของใคร เขาไม่อยากแชร์คุณ ไม่อยากให้คุณไปคบใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาอยู่ใกล้คุณด้วยนะคะ พลังงานคือเธอต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้น เป็นทางจิตวิญญาณ รักเธอทางจิตวิญญาณ รักเธอทางความจริง อยู่ตรงหน้าก็ต้องมีเรา อยู่ในฝันก็ต้องมีเรา คนคนนี้เป็นเอามากนะคะ คลั่งรักคุณมากๆ เขามองว่าคุณสวยน่ารัก พร้อมที่จะแบบว่าคลั่งรัก แล้วก็รวบรวมความกล้าอยากเดินทางมาเจอมาหา แล้วก็อยากนำพาความสุขให้คุณแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูซิดูซิอ๋ออัศวินถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีจิตใจดี เป็นคนหล่อสปอร์ต แล้วก็เป็นคนที่ พร้อมเปย์คุณตลอดเวลา แต่ตอนนี้อาจจะยังเปย์ไม่ได้เพราะเป็นแค่อัศวินไง แต่เขาเป็นคนที่ดูดีนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ แต่เสน่ห์ของเขาไม่อยากให้ใครเลยเขาอยากทำกับคุณคนเดียวนะคะ เขาอาจจะเป็นคนโรแมนติกพูดเพราะเรียกคุณที่รักอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้เขามองคุณคือสุดที่รักแล้วก็อยากนำพาความสุขให้คุณคนเดียว ไม่อยากให้ใครต้องมาแชร์ความสุขที่มีกับคุณเลยนะคะ ตอนนี้รอเลยค่ะ อาจจะมีคนเดินทางมาเจอมาหา แล้วก็มาทำให้คุณรู้สึกสวีทละมุนในหัวใจ เพราะคุณคือคนที่เขารักแล้วก็อยากยัดเยียดความสุขให้ หากแม้ว่ามีเท่าไหร่ก็จะเปย์ให้คุณ แต่ตอนนี้มีนิดเดียวก็เอาไปก่อนเอาไปหมดเลย เทให้หมดหน้าตักนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณรักคุณชื่นชมแล้วก็